น้อง
แม่นที่นางโมไปแล้วพุ้น
ล้าง มาฮอดเฮือนแล้ว เฮาก็จัดนึ่งข้าวไปพร้อม กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เมิดสุผู้สุคน มื้อนี้สามีสิพาทุกคนมาเที่ยวเลาะชมบรรยากาศอยู่ทางนาพี่น้องเนาะ มื้อนี้สามีสิไปหาหน่อไม้กับเอื้อยกับทีมงานพี่น้องเฮาเนาะ ก็หลายคนเลยทุกคนนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างไปหาหน่อไม้พี่น้อง กับไผกะต่าเพ้อ แบะเสียมไผแบะเสียมมันหั้นนะพี่น้องนะ บรรยากาศอยู่นามื้อนี้คือบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศสดชื่นเนาะ มีบดมีลมพี่น้อง มีได้แดดกล้าปานเลยมื้อนี้เนาะ ทีมงานเฮามื้อนี้ก็ห้าหกคนพี่น้องเนาะ เฮาสิเดินทางลงห้วย มาหาหน่อไม้แล้วก็งมหอยหากินตามแถวธรรมชาติบ้านนาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้บ่นะพี่น้องนะ ตอนนี้แม่นเฮากำลังขึ้นห้วยพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นเฮาลงห้วยเลาะห้วยเบิ่งบรรยากาศทางห้วยพี่น้อง อากาศกำลังดีเลย แดดฮ้อนๆ เฮาก็บ่ต้องไปหาตากแดดพี่น้อง ตอนนี้แดดออกเนาะ เฮาก็หาแถวฮ่มพี่น้อง อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศทางห้วยพี่น้อง น้ำก็ใสๆ ตอนนี้ก็ซุมเฮากำลังนั่งพักพี่น้อง แล้วก็พอเดียวล้างหน้าล้างตาล้างมือเนาะ น้ำห้วยก็ใสเย็นพี่น้อง ฮ่มเนาะ หน่อไม้เฮาก็ยังได้มีหลายพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ เฮาย่างหาหน่อไม้แถวแคมห้วยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหาเลาะทางพะลานหิน ไปหางมหอยก่อนเนาะ เขาได้หอยกับกี้ทุกคนนี่ ทางสามีแม่นกำลังสับหน่อไม้อยู่พี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้ดงใหญ่ เฮาดงเดียวนี่ก็พอละ พอแกงละเนาะ ทางนาสามีตอนนี้แม่นหน่อไม้กำลังออกพี่น้อง ก็พอได้กินเนาะทุกคนเนาะ ออกแบบธรรมชาตินะ บัดนี้ไปเบิ่งเขาเอาหอยกับกี้พี่น้อง หอยแม่นสิเสียมอยู่แบบตามหินตามแคมห้วยพี่น้องเนาะ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ไปหากินตามทุ่งนาตามห้วยแคมนาเอาพี่น้องเนาะ
ชูเขาเห็นนะ
มันเจ็บอยู่ เย็นนะ
อยู่ก็เดียวเบียด
ดำดีไม่เห็นมันได้
มันตลกมากเลย เฮ้ย นะ น้อยน้อยนี่ก็เฮ้ย
ไอ้นั่นเปิดไง นี่ตายแล้วบ่
เห็นนะงาม
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งหน่อไม้เฮาทุกคน อันนี้ก็คือกระต่าน้อยๆ กระต่าอันน้องเฮาเนาะ น้องน้อยเฮาเพิ่นถือกระต่าน้อย อันนี้คือกระต่าเอื้อยพัง เฮากะได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งหอยพี่น้องเนาะ อันนี้คือกระต่าจะมี ได้หน่อไม้ดงใหญ่กับเต่าตัวหนึ่ง แล้วเฮาก็มาเก็บหอยต่อพี่น้องเนาะ
น้อยสวยมากเลย
เอาแถวดินแถวห้วยนี่พี่น้องเนาะ เสียมอยู่ นี่หน่วยนี้แฮงหน่วยใหญ่พี่น้อง
อันนี้หอยอย่างเนาะ
หอยกับกี้พี่น้อง แถวแคมห้วย
หางมพี่น้อง
ไปจับสัตว์จีกเอามา
นี่ หอยกับกี้เฮางมนำห้วยเนาะ
เลาะไปเลาะมาเมื่อยก็นั่งอยู่พี่น้องเนาะ
ตีจะดังเลย ไม่เป็นกระเชียงเงิน
หาเลาะห้วยหาเฮาก่อนหน่อไม้กับผมยุ่งผมยองหมดแล้วพี่น้องเนาะ อันนั้นมันจะโลดพี่น้อง
เห็นบ่
จะโลดพี่น้อง จะโลด ได้แต่คอยเบิ่งเนาะ
นั่งคอยเบิ่งอยู่กลางห้วยพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ห้วยเนาะ นั่งไปนั่งมามีแต่โลดขี่กายพี่น้อง ก็พอเดียวแงนเบิ่งจะโลด
<laughs>
ปิ้นกล้องเสื้อพอเดียวปบหมดเนาะ
แงนเบิ่งจะโลด
หลังจากที่เฮาไปหาหน่อไม้มาแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือผักแว่นพี่น้องเนาะ สามีก็มาเอาผักแว่นเมือกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเนาะ ผักแว่นก็งามๆ เนาะ ผักแว่นแม่นอยู่ผายพี่น้องนี่ ผายอยู่ในนาเฮาเนาะ หั่น ปลาพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาโถ มาชนอยู่นี่เนาะ โอ้ นี่ทุกคน ผักแว่นก็งามๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาก็ลงเอาเลยพี่น้อง เฮาก็สิเอาทางยอดมันเนาะ ยอดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ผักแว่น เอาแล้วก็ไล่ๆ เชื้อน้ำล้างขี้ดินออกพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาเอาแล้ว เฮาก็ต้องไปล้างน้ำพี่น้องเนาะ เอาฮากออกคักแน่พี่น้อง เพราะว่าฮากมันมีขี้ดินนะ เฮาสิล้างให้มันสะอาด เพราะว่าเฮาสิเอาเมือกินเนาะ เฮาเอาขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็เอาไปเรื่อยๆ จนพอเนาะ เอาเสื้อถุงยางไว้
นี่เนาะพี่น้อง ผักแว่นสามีก็ได้เครื่องถุงยางเนาะ วันนี้เฮาก็เมือพี่น้องเนาะ พอแล้วเนาะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วเฮาก็จัดการจักต้มกันเลยพี่น้องเนาะ แกงเลยเนาะ แล้วก็ทั้งนึ่งข้าวไปพร้อมพี่น้องเอ้ย มาตอนแลงๆ เนาะ นึ่งข้าวแล้วก็แกงหน่อไม้ไปพร้อมทุกคน
แล้วเฮาก็มาเอาไก่เฮือนเอื้อยพัง เพราะว่าเฮาสิเลี้ยงไก่ลาดพร้อมพี่น้องเนาะ เอื้อยพังเพิ่นก็เฮอไก่เฮามาเลี้ยงสี่โตน้อยพี่น้องเนาะ ทางเอื้อยพังเพิ่นมีเป็ดมีไก่น้อยพร้อมพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยเฮอเฮามาเลี้ยงนำนะ
มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ค่ำแล้วเฮาก็มาเอาเป็ดเอาไก่เฮาเคาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะสามีได้เอาเป็ดเฮาเคาะแล้วเรียบร้อยเนาะ เป็ดเฮาก็น้อยหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้แม่นไก่เฮาก็เกือแล้วเนาะทุกคนเนาะ กำลังเกือ เพิ่นก็กำลังกินอยู่นะ ไก่เฮาก็แม่นไข่เฮาอยู่พี่น้องเนาะ พอได้เก็บ เพิ่นก็ไข่แถวเคาะนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไข่ไม่ได้หลายพี่น้อง เพราะว่าเฮาไม่ได้เกลือหัวอาหารนะ ก็พอได้กินอยู่เนาะ แล้วเฮาก็ไม่ได้เลี้ยงหลายพี่น้องเนาะ เฮาเลี้ยงลองมาก่อน บรรยากาศอยู่เฮือนเฮายามแลงๆ อะ มาเฮานี้ก็มีพี่ละลายเนาะทุกคน สามีก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วเนาะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย